อ้าวคุณจงกิจจากกรุงเทพเข้ามานะครับ ท่านอื่นเรายังคุยกันได้นะ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด หก สอง หนึ่ง สาม คุณจงกิจสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองครับผม
เป็นยังไง
จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเช่าซื้อรถยนต์หน่อยนะฮะ
รถยนต์อ่ะ
ครับผมคือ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 เป็นคือลูกเลี้ยงผมเขาซื้อมา
เป็นยังไงฮะ อืม ครับ
เป็นรถกระบะอะฮะ แล้วก็ภรรยาผมนี่เป็นคนค้ำ
อืม ครับ
เป็นผู้ค้ำแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเวลาผ่อนมาหนึ่งปี
หนึ่งปี
นะฮะ หนึ่งปีหนึ่งปีกว่าตอนนี้เสร็จผ่อนไม่ไหวก็คือเข้ากับจัดไฟแนนซ์ของธนชาตินะนะฮะ
อืม
เสร็จแล้วก็รีไฟแนนซ์ใหม่คือรีไฟแนนซ์ใหม่ก็คือ
ครับ
เอ่อเริ่มทำสัญญาใหม่ก็ผ่อนใหม่เจ็ดปีเหมือนกัน
อืม ครับ
แปดพันกว่าบาทงวดงวดที่หนึ่งปีนั่นนะผ่อนเก้าพันกว่าบาทแล้วก็มารีไฟแนนซ์ใหม่ นะฮะแล้วก็เริ่มผ่อนใหม่ปีเริ่มเริ่มเริ่มใหม่อะฮะ
อ่า
ตอนนี้เสร็จแล้วผ่อนไปสัก
อ่าอ่า
สองสามเดือนนะฮะ
อืม
ก็ผ่อนไม่ไหวอีกแล้วก็ได้คืนรถของ
อืมอ่ะ
ได้คืนรถ ได้คืนรถกลับกับไฟแนนซ์ของธนาคารก็ไป
ครับอ้าวสรุปตอนท้ายเลยฮะรถคืนรถไป
สรุปว่าเท่ากับว่าพอคืนรถไปเสร็จครับพอคืนรถไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขามีหนังสือแจ้งแจ้งแจ้งกลับมาว่ารถได้ขายส่วนต่างไปสาม
อืม
สามแสนกว่าบาท
อืม
นะฮะขายไปสามแสนกว่าบาทแล้วแต่เพราะฉะนั้นผู้เช่าซื้อกับผู้ค้ำประกันเนี่ยภรรยาผมที่เป็นผู้ค้ำประกันเนี่ย อ่ายังติด
คือต้องมีส่วนรับผิดชอบอยู่อีกเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ใช่ใช่
บอกมาเลยเอาบอกมาเลย
เขาบอกยังมีส่วนต่างอีกประมาณสามแสนกว่าบาทแล้วก็
อ้าวสามแสนสามแสนนี่คือเขาทวงมานะ
สามแสนกว่าบาท
ที่ต้องต้องรับผิดชอบ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่ใช่
ผมเข้าใจละ เดี๋ยวผมจะให้วิทยากรตอบเลย
ครับ
อ่ะ
ครับผม
สามแสนต้องรับผิดชอบไหมอืม
ครับอาจารย์ ใช่
ต้องรับผิดชอบเต็มๆครับสามแสนตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเป็นผู้ค้ำประกันอันแรกเนี่ยจะเป็นอันที่หนึ่งสัญญาต่อมานะครับมีการปรับโครงสร้างหนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม ครับ
นั่นก็หมายถึงว่าภาระหนี้คงเดิม
อืม
นะครับแต่หลังจากที่รถผ่อนไม่ไหวแล้วก็คืนเข้าไปเขานำออกประมูลขายโอเคครับตรงนั้นคือชัดเจนแล้วนะครับว่าขายไปแล้วภาระหนี้เกิดขึ้นครับตอนนี้มีสองเรื่องครับว่าเราจะทำยังไงที่จะยุติปัญหาตรงนี้ได้ถูกไหมครับ
ครับ เออ เออ ครับ
อันแรกนะครับคุณต้องเจรจากับไฟแนนซ์นะ
อืม
นะครับหรือไม่ทีคุณต้องปล่อยให้ศาลเขาให้เขาฟ้อง
อืม
แล้วก็คำพิพากษาออกมาแล้วคุณก็ไปชำระหนี้ตามคำพิพากษาแต่นั่นมันจะเสียประวัติครับ นะ
อืม
ถ้าถามถ้าคุณจะถามผมว่าแล้วจะต้องรับผิดชอบหรือไม่ผมตอบว่ายังไงสัญญาต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
อืม สามแสนนี่นะ
นะครับ ใช่ครับสามแสน
ลองคุยดูเผื่อจ่ายสดได้
ต้องเลยคุยดูครับนะครับเพราะถ้าครับท่านท่านมีประเด็นไหนที่ที่ต้องการจะทราบลึกๆเลยครับว่า
นี่ เอ่อประเด็นก็คือหมายถึงว่าผมก็อยากจะเคลียร์ให้จบแต่ในว่าเขามีหนังสือติดตามทวงหนี้มาว่าอย่างนั้นผู้ค้ำกับผู้เช่าซื้อก็เป็นยังเป็นหนี้อยู่ส่วนต่างสามแสนกว่าบาทแล้วไงก็ให้
อะไรครับ ถูกครับ
ต่อมาแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็ติดต่อไปพอติดต่อไปกับจากบริษัทเอ่อจากกับไฟแนนซ์
ครับ ครับ
ไฟแนนซ์ก็บอกว่าจะคุณจะเคลียร์ได้ประมาณสักเท่าไหร่ล่ะอะไรอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เพื่อจะให้ปิด
ครับ อ๋อ
ให้จบ
ครับ
และตั้งแต่นั้นคือเขาจะเอาประมาณเป็นเป็นแสนเลยแล้วเงินก้อนหนึ่งเป็นแสนเนี่ยผม
เออเออเข้าใจเข้าใจ
ผมคง คงจะหาไม่ได้แต่
เข้าใจครับ
คือคือคืออย่างนี้
นี้ผมก็เลยเงียบการติดต่อไป
คือเออคืออย่างนี้
พอการติดต่อไปเสร็จผมโทรไปจากสำนักทนายความสภากฎหมาย
อืม
สภาสภากฎหมายนะ
ครับ
อ้าวอ้าวคุณจงกิจคุณจงกิจคือคือมันมันเข้ารายละเอียดเยอะแล้ว
ฮะ
โอเคครับ
ล่ะคือตอนเนี้ยเมื่อต่อรองกันชั้นโลดเนี่ยคือจริงๆเขาอยากได้ก้อนเดียวเขาจะลดให้เยอะแต่ลดให้ไม่ได้ทีนี้ก็ปล่อยกันไปเอาล่ะทีเนี้ยก็มีสำนักทนายเนี่ยเขาจะมาทวงหนี้
ครับ ครับ
อ่ะทีนี้นะครับมันจะคุยพอต่อรองกันได้อีกไหม
ครับครับ
คืออย่างนี้ครับผมเรียนครับว่าโอเคอันแรกเลยต้องดูว่าสัญญาเช่าซื้อเนี่ย
อืม
ทำเอาไว้เนี่ยกี่ปีนะครับแล้วยอดเงินตามสัญญาเช่าซื้อเท่าไหร่
อ่า
เช่นสมมุติบอกว่าสังเกตครับค่างวดสมมุติว่าค่างวดงวดละหมื่น
อืม
หกสิบงวดก็หนึ่งหมื่นบาทคูณด้วยหกสิบเดือนไปนี่คือโดยปกติแล้วนะครับแล้วก็คุณชำระเข้าไปแล้วกี่งวดค้างอยู่กี่งวด
ครับ อืม
นะครับนั่นนะส่วนที่ค้างอยู่เท่าไหร่แล้วก็หักด้วยราคารถ
ครับ
ที่เขานำออกประมูลขาย
อืม
เหลือเท่าไหร่นั่นคือโดยประมาณการซึ่งเขาจะฟ้อง
ครับ
นะครับส่วนฟ้องแล้วศาลจะตัดสินมากน้อยเพียงใดอยู่ที่ดุลพินิจของศาลอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับทางออกนะครับคือคุณต้องต้องพิจารณาอย่างนี้ครับว่า ถ้าเคสแบบนี้คุณมีกำลังที่จะผ่อนเขาไหวเท่าไหร่นะครับแล้วก็คุยกับด้านไฟแนนซ์เขา
อืม อืม
ทางทางธนชาตินะครับว่าโอเคเนี่ยผมมีกันแค่นี้เนี่ยจะผ่อนเท่านี้แต่ถ้าจะบอกว่า ผมจะขอผ่อน ห้าร้อยพันหนึ่งเขาคงไม่ยอมนะครับตรงนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ครับ
นะฮะ
อ้าวนะคือลองคุยดูเจรจาดูถ้า
ถ้าถ้าเรานิ่งเฉยไปลักษณะอย่างนี้ดอกเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้นทุกวันไหมฮะ
อ้าวเพิ่มไหมฮะ
เขาฟ้องครับแน่นอนเขาฟ้องคือถ้าคุณนิ่งเฉยนะครับอันแรกเลย
ดอกเบี้ยมีไหมฮะ
ดอกเบี้ยมีแน่นอนครับเขาก็เรียกขึ้นมานะครับแต่ส่วนศาลจะให้หรือไม่อันนี้ต้องต้องเรียนนะครับว่า
อ้าวมีดอกเบี้ยมีดอกเบี้ย ครับครับ
ทนายเขาตั้งตั้งเรื่องฟ้องนี่เขาตั้งฟ้องแน่นอนครับว่าตั้งแต่คุณผิดนัดชำระขายเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยครับศาลจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า ครับอืม อ่าเอาอย่างนี้ฮะดอกเบี้ยมี
ถ้าทางที่ดีก็ต้องติดต่อกับกับไฟแนนซ์หรือว่าสำนักทนายความใช่ไหมครับครับผม
คุณจงกิจอ่าคุณจงกิจ เดี๋ยวนะ หนึ่งคุณติดต่อบริสำนักทนายที่โทรมาหาคุณลองดูว่ายอดทั้งหมดเท่าไหร่ลองขอดูว่าถ้าจ่ายสดได้เท่าไหร่ถ้าผ่อนเนี่ยผ่อนได้เท่าไหร่ถ้าตกลงกันในการคุยทั้งสดทั้งผ่อนไม่ได้ปล่อยฟ้อง ปล่อยฟ้องเสร็จปุ๊บเมื่อปล่อยฟ้องเสร็จก็ไปคุยในชั้นศาลอีกครั้งหนึ่ง ดอกเบี้ยอะไรรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวศาลท่านจะพิจารณาลดในส่วนตรงนั้นนะให้หรือไม่ให้นะไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งนี่คือขั้นตอนนะ
ครับ
ครับครับ
อ่ะไปคุยก่อนขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมขอปิดไซส์สั้นๆ